ครับ วันนี้นะครับสมเด็จง่วนเชียงสาขาบรบือนะครับก็ได้มามอบรถนะครับ มอบรถมอบทุนนะครับให้กับ น้องบาสนะครับซึ่งเดินทางมาจาก อำเภอบรบือนะครับ มารับรถวันนี้เนาะ ครับก็ วันนี้นะครับ อยาก ได้ยินความรู้สึกนะครับของ น้องบาสนะครับว่าเหรียญบาทนี้นะครับมา ดาวน์รถได้จริงไหมครับ น้องบาสได้จริงไหม
ได้จริงครับ
มูลค่าเท่าไหร่ครับเหรียญนี้เหรียญเดียว นะครับมูลค่า 50,000 บาทนะครับ หนึ่งเหรียญนะครับมูลค่า 50,000 บาทนะครับ ใช้เหรียญเดียวนะครับมาออกรถนะครับได้ทั้งรถได้ทั้งทุนนะครับนี่ครับอย่างคันนี้นะครับดาวไม่หมดนะครับ เราได้เงินไปทำทุนด้วยเนาะ นะครับก็ขอฝากไว้นะครับมีญาติพี่น้องนะครับน้องบาส มีเพื่อนฝูงนะครับที่ วิ่งส่งน้ำแข็งอยู่ตอนนี้นะครับอยากได้รถนะฮะ หาเหรียญนี้มาเหรียญเดียวนะครับเป็นโปรโมชั่นของเรานะครับร้อนแรงที่สุดในขณะนี้นะครับวันนี้ลูกค้าก็มาเต็มร้านนะครับ มา เหรียญนี้หลายๆท่านเข้ามานะครับถามว่าได้จริงไหม ขอคำตอบจากน้องบาสเลยนะครับว่าได้จริงไหม
ได้จริงครับ
ครับมาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะนี่คืออีกหนึ่งเสียงนะครับการันตีนะฮะว่ามาที่นี่ได้จริงๆแจกจริงๆนะครับทั้งรถทั้งเงินนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องบาสนะครับที่ไว้วางใจนะครับให้สมเด็จง่วนเชียงสาขาบรบือของเรานะครับ รับใช้เนาะ ขอขอบคุณนะครับโชคดีครับ